สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้จะมาอัปเดตการให้น้ำช่วงทุเรียนไข่นกกระทาครับ ส่วนมากพี่น้องหลายๆสวนก็แล้วแต่สูตรใครสูตร แต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกันครับ ช่วงนี้ให้น้ำยังไงครับ ช่วงไข่นกกระทาครับ จะให้น้ำยังไงถึงยอดจะไม่ไหล อยู่ที่สวนนี่ให้ 10 นาทีครับ 10 นาทีทุกวันครับ หัวก็อยู่ประมาณหัว 200 เนี่ยครับ แต่ให้ 10 นาทีครับ ให้ 10 นาที จนกว่าทุเรียนจะถึง 60 วันครับ ให้ทุกวันครับ หนึ่ง ป้องกันยอดไหลครับ ตอนนี้ถ้ารุ่นนี้ก็อยู่ประมาณจะเดือนหนึ่งแล้วครับนี่ ไข่ไก่แล้วครับนี่ ไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่ห่านก็ว่าไปนี่ครับ รุ่นนี้จะเดือนหนึ่งแล้วครับ ส่วนมากรุ่นนี้ บางทีหลายๆสวน ยอดจะมาก็มีนะครับ แต่ที่สวนนี้ยังตันอยู่ครับ ยังไม่มีครับ เพราะว่าอยู่ที่เราให้น้ำครับ เทคนิคแต่ละสวนก็ไม่เหมือนกันครับ ให้น้ำ 10 นาทีทุกวัน บางคนก็บอกว่าให้น้ำน้อย น้ำแดง น้ำไม่พอ ตัวนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเราแต่งลูกช่วยครับ นี่แต่งขาดแล้วนะครับ ทุเรียน 1 เดือนแต่งขาดแล้วครับนี่ไม่ได้รอครับ เผื่อไว้ลูกหนึ่ง กิ่งนี้จะเอา 3 ลูก เอาไว้ 4 ครับ แต่งไว้ อย่างกิ่งนี้ 2 ลูกแต่งขาดเลยครับนี่ แต่งขาดแล้ว รุ่นนี้ก็ให้ 10 นาทีครับ หนึ่งเราแต่งลูกช่วยครับ ต้นนี้ยังแต่งไม่ขาดครับ ต้นนี้สูง วันนี้น่าจะขึ้นแต่งขาดเลยครับนี่ นี่ครับ ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ให้ 10 นาทีพอไหมครับ ให้พอครับ เพราะว่าช่วงนี้ให้ทุกวันครับ แล้วแต่ความชุ่มของพื้นที่แล้วครับ แล้วแต่ละแปลงครับ ตั้งแต่ฝนตกมานี้ ก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ ตั้งแต่ตกวันที่ 14 มีนาครับ ก็ช่วงนี้ก็ให้ 10 นาทีทุกวันครับ หนึ่งป้องกันยอดมานี่แหละครับ ถ้ายอดมานี่งานเข้าเลยนะครับ ยอดมาก็ต้องบล็อกยอด กดยอดบ้าง ที่สวนไม่ได้บล็อกครับ ไม่ได้กด เอาน้ำช่วยเอาครับ ให้ทุกวัน 10 นาทีครับ เทคนิคแต่ละสวนก็อาจจะไม่เหมือนกันครับ ถ้ารุ่นนี้บางสวนก็อาจจะให้เป็นครึ่งชั่วโมงทุกวันก็มีครับ 40 ก็มีครับ แต่ถ้ายอดไม่มาก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ รุ่นนี้เดือนหนึ่งแล้วนะ นี่จะเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย เรียกไข่ห่านก็ว่าได้ครับ นี่ใหญ่แล้วครับกำนี่ครับ รุ่นนี้เดือนหนึ่ง นี่ก็ให้10 นาทีทุกวันเหมือนกันครับเนี่ยแต่งลูกแล้วครับแต่งขาดแล้วเนี่ยอยู่ที่สวนนี่แต่งลูกไว ไม่ได้เอาไว้นานครับแต่งลูก20 วันเริ่มแต่งรอบแรก นี่ปกติรุ่นนี้ครับจะเริ่มแต่งรอบแรกครับเนี่ย เห็นไหมครับ เขาเรียกพลิกลูกจะขึ้นเกล็ดแล้วที่จริงรุ่นนี้แต่งรอบแรกครับแต่งตัวไหนงอๆออกก่อนรอบแรกรอบสองก็คือ20 กว่าวันแต่งขาดครับ ที่สวน จะไม่มีลูกแบบ เต็มต้นนะครับ บอกไว้เลยครับ บางคนก็จะเอาไว้แบบเต็มต้นเต็มกิ่งก็แล้วแต่สูตรครับ ที่นี่จะ แต่งเลยครับทยอย กิ่งเอาไว้3 ลูกก็จะเอาไว้4กิ่ง4ถือว่าเรากิ่งเราใหญ่จะเอา5แล้วก็เอาไว้4เผื่อไว้กิ่งละลูกครับ เผื่อไว้กิ่งละลูกเนี่ย ถือว่าอีกอาทิตย์หนึ่งตัวไหนมันงอก็ออกเลยครับ ตัวไหนมันไม่สมบูรณ์ก็ออกเลย เราแต่งไวทุเรียนก็ขึ้นไว หนามก็ไม่ค่อยแดงนะครับถ้าดู ก็เขียวอยู่ครับ หนามไม่ค่อยแดง หนึ่งปัญหา ต่อมา ถ้าเราให้น้ำขนาดนี้ไปเรื่อยๆถ้ายอดไม่มา โอกาสร่วงก็น้อยครับแต่ถ้ายอดมานะครับตัวใครตัวมันครับ ถ้ายอดมาแบบ 50% 60% ยังไงก็ร่วงครับ บางทีต้นหนึ่ง40 50เหลือไม่เกิน4 ลูกก็มีครับชื่อว่าคุมยอดไม่อยู่ครับ นี่แหละ เทคนิคของสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ อยู่ที่ให้น้ำครับ ปีที่แล้วเคยให้แล้วครับ เอายอดไม่อยู่ครับ เอายอดไม่อยู่ยอดไหลครับ ใบเราก็ไม่สมบูรณ์กดยอดบ่อยๆแพ้ต้นด้วยนะครับ แพ้ใบ อย่างต้นนี้มันได้60 วันแล้วนะครับ60 กว่าวันนะเนี่ย60 วัน เพราะยังให้แค่20 นาทีครับให้ทุกวันเนี่ย ลูกก็ปกตินะครับเนี่ย ให้20 นาที วันไหนให้วันไหนใส่ปุ๋ยก็อาจจะให้เพิ่มเป็น30 นาทีแค่นั้นแหละ แต่ถ้า เราให้ทุกวันก็ให้แค่10 นาทีเพราะช่วงนี้ต้องให้ทุกวันครับ จะให้วันเว้นวันก็ลำบากครับเพราะว่าอากาศมัน ร้อน ครับ ที่ว่าให้ทุกวันเนี่ยเพราะว่าอากาศมันร้อนครับให้น้อยก็จริงแต่ให้ทุกวันครับ นี่ครับ ต้นนี้58 ลูกครับ ที่เอาไว้58 ลูก ตอนนี้มีร่วงไปลูกหนึ่งเลย60 วันครับ แต่งขาด ที่แต่งเผื่อไว้ก็คือ8 ลูกครับที่จริงก็เอา50ครับ นี่ครับ ลูกใหญ่แล้วนะครับ น่าจะโลกว่าแล้วล่ะครับ ยังไม่ได้เอาอะไรมาลองครับ ฟาง โอ้ ฟองน้ำรองก่อน นี่ครับ 58 ลูกอยู่หมด ร่วงลูกเดียวครับ ที่แน่ๆ ยอดก็ยังไม่มาครับ นี่ยอดเริ่มจะมาแล้วนะ เพราะว่าเราไม่ได้เบรกยอดนะครับ ยอดเริ่มจะมาแล้วครับ แต่ทุเรียนเลย 60 วันแล้ว ถึงยอดมาแล้วก็บำรุงยอดต่อ ไม่ได้กดนะครับ เพราะว่าใบชุดนี้ต่อไปก็จะเลี้ยงต้นเลี้ยงลูกด้วย เพียงแต่ว่ายอดออกมาก็เราก็ฉีดพวกอะมิโน พวกแม็กเร่งให้แก่ ให้ใบไม่ใหญ่มากครับ นี่แหละรุ่นนี้ครับ ยอดมาแล้วนะ แต่ในทุเรียน ถ้าลักษณะยอดมาแบบนี้นะครับ ถ้าในช่วงไข่นกกระทาหรือไข่ไก่ครับ ถ้ามาแบบทุกกิ่งอย่างนี้ครับ ต้นหนึ่งเหลือไม่เกิน 4-5 ลูกครับ ถ้ายอดมา ถ้าเอาไม่อยู่นะ บางคนก็เอาอยู่ครับ บล็อกแล้วแต่สูตรแต่ละสวนครับพี่น้อง สวนนี้จะไม่บล็อกครับ เอาน้ำช่วยครับ ให้น้อยให้ทุกวัน ถ้าให้มาก ยอดก็มาครับ สังเกตต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้ก็ทุเรียนไข่นกกระทาไข่ไก่ครับ ก็ดูยอดครับ ก็ยังไม่มาครับ เพราะว่าเราให้แค่ 10 นาทีทุกวันนี่ครับ ตัวนี้ก็ใกล้จะแต่งขาแล้วครับเนี่ย เริ่มแต่งแล้วล่ะ แต่งไปเป็นวันหนึ่งก็ขึ้นแต่งได้สองสามต้นนี่ครับ นี่แต่งไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าที่สวนนี้ไม่ใช่แต่งแต่ลูกครับ ค้าขายด้วย ก็เลยแต่งช้านิดนึง ที่จริงแต่งพร้อมกันก็ดีครับ แต่ง เพราะว่ารุ่นนี้มันมีสามรุ่นครับ รุ่นสอง ไข่นกกระทา รุ่นสามนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูรุ่นสามครับ ปิดหัวเอานะครับ ปิดหัวสปริงเกอร์เอานะครับ นี่ครับ รุ่นสามครับ รุ่นสามที่ฝนมานะครับ เนี่ย รุ่นสามที่ฝนมาผ่า นี่ครับ รุ่นสามที่ฝนมาผ่า มันไม่รู้จะเหลือกี่ต้นครับ มันก็เริ่มพลิกลูกแล้วนะครับ ก็แต่งช่วย นี่ครับ รุ่นสาม ปีนี้มีหลายรุ่นเหลือเกิน ให้น้ำก็ปิดวาล์วเอาครับ เนี่ย ตัวนี้ก็ให้ 10 นาทีเหมือนกันต้นนี้ เพราะว่าหางแย้ก็เริ่มจะไหม้ก็มี เริ่มพลิกลูกก็มี ตัวนี้ให้ 10 นาทีเว้นวันครับต้นนี้ เฉพาะต้นนี้นะครับ นี่ครับ เห็นวาล์วไหมครับ ก็ปิดตัวนี้ไว้ ให้เว้นวันครับตัวนี้ เพราะว่ามันยังมีหางแย้กำลังไหม้อยู่ครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็ให้ทุกวันไม่ได้ร่วง ถ้าแบบหางแย้ยังไม่เต็มที่ไม่ไหม้เต็มที่ นี่ครับ ก็ยังให้แค่ 10 นาทีเว้นวันรุ่นนี้ ยังให้น้ำไม่ได้เฉลี่ยนะครับ ตัวนี้ให้ 10 นาทีทุกวันก็ปิดไว้ครับนี่ ตัวนี้ให้ 10 นาทีทุกวันก็ปิดบาร์ไว้ นี่ครับ ตัวนี้ก็แต่งขาดแล้วนี่ครับ ตัวนี้ก็แต่งขาดแล้วครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับเอาไว้3ลูกกิ่งนี้เอาไว้เผื่อนะครับ ที่จริง2ลูกจะสมบูรณ์มากข้างล่างนี่ครับ2ลูกจะสมบูรณ์มาก เพราะว่าข้างล่างกิ่งเราไม่ใหญ่ เอาไว้2ลูกนี่ก็ถือว่า สมบูรณ์ครับ ถ้าไล่ขึ้นไปข้างบนหน่อยก็3ลูก3ลูก4ลูกเราดูกิ่งเราด้วยเราดูความสมบูรณ์ของทุเรียนด้วยครับ ว่า ทุกคน ถามว่าทำทุเรียนก็อยากได้เยอะแต่ถ้า นี่อย่างข้างล่างนี่ครับ ลูกนี้กิ่งไม่ใหญ่แต่เอาไว้2แต่ลูกที่2ก็ไม่สมบูรณ์ครับ นี่ดูกิ่งมันด้วยครับ ข้างล่าง แต่ถ้าลูกมันสมบูรณ์นี่มันดึงอาหารดีนี่ มันก็จะโตไวครับ ดูเฉพาะกิ่งข้างล่างนี่ มันจะโตไวมั้งครับ ถ้าเอาไว้ลูกหนึ่งหรือ2ลูก ข้างบนก็ไล่ไปครับ3ลูก4ลูกครับ คราวนี้ก็ เราแต่งลูกช่วยแล้วก็มาให้น้ำ ป้องกันยอดนี่แหละครับ ป้องกันยอดครับ ถ้ายอดมานี่ มันก็มีหลายสูตรกดนะครับ ตามพี่น้องก็อาจจะดูทาง YouTube แต่ที่นี่ ผมไม่กดบางทีไปกดใบก็แพ้ใบครับ กดใบมากๆ แพ้ใบเก่าครับนี่ใบเนี่ยครับ แพ้ใบที่ว่าเราปรุงอาหาร คนก็หลายมีหลายสูตรนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ลองทำดูก็ได้ครับ สูตรให้น้ำน้อยให้ทุกวัน ป้องกันยอดไหลครับ รุ่นนี้นะครับใส่ปุ๋ย ที่สวนนี่ใส่15 5 20ครับ ปั้นทรง ใส่สูตรนี้ครับ แล้วแต่สูตรแต่ละสวนครับ นี่ที่สวนใส่สูตรนี้ครับ ปั้นทรง ก็ บวกพวกนั้นไปด้วยครับกินแคลแม็กครับ ใส่พวกยิบสั้นอะไรก็ว่าไปครับเดือนละครั้งก็ว่าไปตัวนี้กินแคลแม็ก นี่ครับ รุ่นนี้ใส่ นี้นะครับ ทุก10 วันครับ ปั้นทรงครับ บางคนก็ใส่12 12 17บางคนก็ใส่8 24 24แล้วแต่ครับ แต่ที่สวนนี่ใส่15 5 20ครับ ใส่ทุก10วันครับ อาหาร ฉีดเข้าลูกครับ ผมฉีดทุก7วันครับ กอแก้วอะมิโนโปรตีนครับฉีดที่นี่ ฉีดประจำครับฉีดมา5 ปี 6 ปีแล้วครับฉีดนี่นะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยได้ใช้ครับ ไม่ได้ฉีดเลย ธาตุเหล็กธาตุสังกะสีไม่ได้ฉีดครับ เพราะตัวนี้อะมิโนมันก็มีสาหร่ายมีอันนี้อยู่ครับ มีกรดเกล็ดอะมิโนมีแคลเซียม สาหร่ายก็ว่าไปครับฉีดเป็นตัวเสริมครับ ถ้าทางดินเราก็ให้อยู่ ทุก10วันครับ ให้น้อย แต่ให้บ่อยครับ รุ่นนี้ก็ใส่15 5 20เหมือนกันครับ ก็เรียกเบ่งพูขยายพูครับ จะใส่ช่วงนี้ครับใส่ไปเรื่อยๆครับต่อไปก็จะใส่เป็นพวก15 5 35ขยายพูอีกครับ นี่ก็ตอนนี้ก็ใส่ไปก่อนครับทุเรียน60วันนี่ ใส่ตัวนี้ครับ ทุก10วันครับ ที่จริงมันก็มีหลายสูตรนะครับปุ๋ย บางทีหลายสูตรแล้วก็สับสนนะ แต่อินทรีย์ขาดไม่ได้ครับที่สวน อินทรีย์นี่ขาดไม่ได้ครับ ก่อนจะ30วัน40วันก็ใส่อินทรีย์ไปด้วยครับอินทรีย์เขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนี่แหละครับใส่ไปแล้ว ต้นละประมาณโลนึงครับ ปรับสภาพดินไปด้วยครับ เพราะว่าเราใส่เคมีบ่อยแล้วก็ต้องใส่อินทรีย์ไปด้วยครับ ถ้าทุเรียนเราแต่งขาดเร็ว ทุเรียนมันก็จะขึ้นเร็วครับนะครับ เราแต่งเร็วครับ อย่างนี้ครับนี่เห็นไหม ยังไงมันก็ไม่อยู่ครับเพราะว่ามันจะมีอยู่นี่ครับ2ลูกถึง3ลูกนี่ครับ4ลูกนะครับนี่แต่งรอบแรกก็จะประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมนี่ กิ่งนี้มี2ครับนี่ มันจะกิ่งนี้มี2มันจะมีแล้วครับลูกหนึ่งไม่สมบูรณ์นี่ครับ กิ่งนี้ไม่ต้องเอาไว้ครับมันไม่สมบูรณ์นี่ ถ้าอย่างนี้มันก็งอแล้วครับนี่ เข้าไว้อย่างนี้มันจะสมบูรณ์มากครับนี่ เห็นไหมรูปทรงมันจะซิงดิ่งแต่ที่จริงตัวนี้กิ่งนี้ก็มี4ลูกด้วยนะครับแต่ตัวนี้รุ่นน้องมันไม่รู้จะอยู่ไหมเอาไว้ก่อนนี่ครับ อยู่ก็เอา นี่ครับ แต่งไวจะขึ้นเร็วครับนี่ อย่างกิ่งนี้เนี่ยลูกนี้ไม่รู้จะอยู่ไหมก็เอาไว้ก่อนครับเอาไว้3ลูกนี่ครับ กิ่งอยู่2ลูกก็โอเคแล้วครับเนี่ย นี่กิ่งข้างล่างนี่ครับ2ลูกมี4นะครับกิ่งใหญ่นี่ กิ่งใหญ่นี่มี4ครับนี่ อย่างกิ่งล่างนี่ครับลูกนี้น่าจะสมบูรณ์ครับ แต่พวกนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับงอแล้วเนี่ยนี่ เห็นไหมครับงอแล้วเนี่ยอย่างนี้ออกไปเลยครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ งอ ก็อย่างข้างบนนี้ก็เริ่มแต่งขาดแล้วครับรุ่นใหญ่กับไข่นกกระทา ครับ คร่าวๆดูก็ 50-60 แล้วนะครับ นี่ขนาดดอกไม่เต็มที่นะครับ ฝนมาคร่าวๆนี่ประมาณ 40-50 ลูกเลยนะครับ ที่แต่งขาดแล้วก็โตไวครับ หนึ่งแต่งทุเรียนแต่งขาดแต่งเร็ว แต่งลูกช่วย สองให้น้ำโอกาสยอดไหลไม่มีครับ หนึ่งทุเรียนขนาดนี้ บางคนเพิ่มน้ำเป็น 40 ถึง 50 นาที โอกาสยอดมาช่วงไข่นกกระทาครับ นี่มันอยู่ที่การให้น้ำนะครับ ยอดจะมา ไม่ว่าจะวงกว้างวงแคบครับ วงแคบถ้าให้น้ำมากก็มาครับยอด อยู่นี้เราให้พออยู่ได้ครับ แล้วแต่ละสูตรนะครับ ถ้าเลย 60 วันไปเนี่ย ตัวนี้สามารถให้ได้เต็มที่ครับเนี่ย ใส่ไปเลยครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ 40 นาทีก็ได้รุ่นนี้ครับ ยอดมาก็ไม่เป็นไรครับ รุ่นนี้ เพราะว่าเลย 60 วันจะ 70 วันยอดมาก็บำรุงใบเลยครับ ตอนนี้บำรุงใบนะครับ ให้ใบ ต่อไปจะเลี้ยงลูกนี่แหละครับ ทุเรียนถ้าใบเราไม่พร้อมนะ ยอดมายังไงก็ไม่อยู่ครับ ผมไปหลายๆสวนครับ สวนหนึ่งก็ สวนเสียจ่อยซอยทิพย์นะครับ ที่ผมไปแต่งลูกอยู่ ต้นรุ่นนี้นะครับ นี่รุ่นนี้เนี่ย รุ่นเดียวกันนี่ครับ นี่รุ่นเดียวกัน แกให้น้ำลืม ยอดมาครับ 40 ลูกเดี๋ยวไม่เกิน 4 ลูก 3 ลูกครับ ยอดเต็มต้นเลย เอาไม่อยู่ครับ ยอดมาครับ เอาไม่อยู่ครับ ไปกดยังไงก็ไม่อยู่ ยอดแดงเต็มต้น กดจะบล็อกยังไงใบไม่เข้มไม่ทันครับ ร่วงหมดครับ 40 เหลืออยู่ 3 ลูก 4 ลูก บางต้นก็หมดเลยครับ เกษตรทฤษฎีก็มีแนวทางมาให้พี่น้องติดตามดูครับ ว่าเทคนิคการให้น้ำแต่งลูกช่วยมันอยู่ที่เราให้น้ำน้อย แต่เราให้ทุกวัน เพราะว่าเราให้มากยอดก็มาเราเอาไม่อยู่ก็ร่วงหมดครับ เทคนิคดีๆก็เอามาฝากพี่น้องนี่แหละ ลองไปทำดูก็ได้ครับ ไม่ต้องทำหมดสวนก็ได้ ลองทำดูว่าเราให้น้ำขนาดนี้ทุเรียนอยู่ได้ไหม 10 นาทีทุกวัน มันไม่ใช่ว่าหลายหัวนะครับนี่ต้นนี้ก็2หัวครับ หัว200เนี่ย มันมีอยู่3หัวนะ แต่หัวนั้นปิดไว้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เราให้น้ำน้อย ก็ปิดไว้ นู่นเลย 60 วันไปเราค่อยเพิ่มเป็น3หัว4หัวก็ว่าไป แต่ช่วงนี้ก็ให้แค่2หัวไปก่อน ทุกวัน 10 นาทีครับ เว้นซะจากวันไหน เราให้ปุ๋ย วันนั้นเราก็เพิ่มไปสัก5นาทีเป็น15นาทีครับ วันหลังมาก็ให้ปกติครับ ป้องกันยอดไม่ให้มานี่แหละครับ ส่วนมากหลายๆสวนครับ ยอดจะมาตอนไข่นกกระทาไข่ไก่นี่แหละครับ ถ้ายอดมาตอนนี้ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไง บางคนก็เอาทัน บางคนก็เอาอยู่ บางคนก็เอาไม่อยู่ก็ร่วงครับ อย่างน้อยให้พ้นวิกฤตไปก่อนครับ 60 วันถึง 70 วันครับ ให้ยอดมา ถ้าช่วงนี้มานะครับ มีเท่าไหร่ก็ไปหมด ลูกก็บิดไม่สวย ทุเรียนทุกคนครับ ผมก็ไม่ได้เซียนนะครับ แต่เพียงแต่ว่าทำจากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ ปีที่แล้วผมเอายอดไม่อยู่ครับ ต้น 40 50 เหลือไม่เกิน 10 ลูกครับ พายุมาอีกครับ นี่ก็เรียกว่าทำจากประสบการณ์ครับ ล้วนๆครับ เพราะว่าให้น้ำน้อยให้ทุกวันก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าให้มาก ครึ่งชั่วโมงถึง 40 นาทีนี่ยังไงยอดก็มาครับ เพราะว่าน้ำมันเยอะ เราให้พยุงไปเรื่อยๆครับ จนกว่าทุเรียนเราจะพ้นวิกฤตค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆครับ ให้ทุกวันก็ได้ครับ บางทีตอนนี้ ผมก็ไปสวนบ้านโนนปะเลานะครับ แกก็ให้ทุกวันครับ เพราะว่าแกเคยให้แล้วเว้นวันช็อกครับทุเรียน เพราะว่ามันร้อน ปีนี้อากาศมันร้อน เราต้องปรับสภาพตามอากาศครับ ให้ทุกวันให้น้อย ความชุ่มชื้นในแปลงก็จะมีครับ นี่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เขียว ตอนนี้หญ้า ตัวเป็นตัวช่วยดึงดูดความชื้นของแปลงเราครับ ถ้าหญ้าตายตรงนี้อากาศก็จะร้อนอบอ้าว ตัวนี้เราก็ไม่ต้องตัดครับช่วงนี้จนกว่าจะให้ฝนมาก่อน มิถุนา พฤษภามิถุนานะครับ ค่อยตัดว่าไปอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ก็อยู่กันนี่แหละครับ ยอดจะมาหรือไม่มาก็อยู่กับเราให้น้ำนะครับช่วงไข่นกกระทา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็แต่งลูกช่วยครับ แต่งใบ บางคนบางสวนเอาไว้เยอะๆ ก็หนามแดงครับ ก็ไปเพิ่มน้ำ พอเพิ่มน้ำจะให้หนามเขียว แต่ยอดก็มาครับ เทคนิคที่สวนเนี่ย ไม่ได้เพิ่มน้ำครับ แต่งลูกช่วยครับ แต่แต่งเร็ว ลูกกิ่งนี้จะเอาสี่ลูกห้าลูกก็ตัดไปเลยครับ กิ่งสามก็เอาเผื่อไว้ลูกหนึ่งพอครับ ทุเรียนก็จะขึ้นไวมาก โอกาสหลุดร่วงก็น้อยลง ลูกก็จะสมบูรณ์ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็จะมาอัปเดตกับการให้น้ำ ให้ยังไงไม่ให้ยอดไหล ทำยังไงไม่ให้หนามแดง ก็แต่งลูกช่วยนี่แหละครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ คลิปดีๆ ก็จะมาลงให้พี่น้องอีกครับ หลังจาก เริ่มไข่นกกระทาไข่ไก่ไปแล้วก็จะเป็นรุ่นขวดโค้กก็ว่าไปครับ ก็ยังพยุงน้ำนี่แหละครับสำคัญที่สุดครับ ให้น้อยทุกวัน นี่อย่างต้นนี้ก็สองหัวครับ นี่ไม่ได้ว่าหัวเยอะนะครับ แค่สองหัว กระจายวงกว้างนะครับ สวนผม แต่ผมให้น้อยครับ บางคนก็ให้ในทรงพุ่มกว้างแคบ มันอยู่ที่เราให้ เราให้มาก เราให้น้อย แต่ให้ทุกวันครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ